ศิลปินแห่งชาติ "อาต้อย เศรษฐาค่ะ เมื่อวานนี้นะคะมีงานสวดพระอภิธรรมคืนแรกนะคะที่วัดสิรินวัดเทพศิรินทราวาส
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งก็มีศิลปินดังนะคะยุค แปดสิบ มาร่วมร้องเพลงให้ด้วยมากมายคุณผู้ชม
อืม
ตามภาพที่เห็นหน้าจอนะคะก็คือพี่ฮาร์ทสุทธิพงศ์นะคะพี่จิ๊บวสุพี่ชมพูฟุตตี้นะคะรวมไปถึงอาวินัยพันธุรักษ์ด้วยเราไปฟังเพลงกันสักเล็กน้อยค่ะ
รักปักตรึงถึงพบหน้า ความรักเหนือกว่าคำคุยเอ่ยชม ทะเล ไม่เคยหลับไหล ใครตอบได้ไหม จะไหนถึงตื่น บางครั้งยังสะอื้น ทะเลมันตื่น อยู่รำไ
ซึ่งเพลงที่คุณผู้ชมได้ฟังนะคะก็เป็นเพลง
อืม
The Impossible สมัยดังมากนะคะเพลงโอ้รักแล้วก็ทะเลไม่เคยหลับนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะภาพที่เห็นหน้าจอเป็นศิลปินดาราที่มาร่วมไว้อาลัยเยอะจริงๆนะคะเยอะมากจริงๆนะคะอาตู่นพพลก็มานะคะทุกยุคทุกสมัยเพื่อนๆ
ค่ะ
เอ เอฟ มากันหมดเลย
ค่ะ
แล้วก็รุ่นรุ่นเก่านะคะก็มีอากรุงศรีวิไลมีมีพี่สมัยพี่ตู่นันทิดาเมื่อสักครู่ที่เห็นภาพไปนะคะ
ค่ะ
อืม
และอีกหลายท่านจริงๆเราก็พูดชื่อไม่หมดนั่นเองนะคะและแม้ทุกคนจะอยู่ในอาการโศกเศร้าเสียใจที่ต้องสูญเสียอาต้อยไปนะคะแต่ทุกผลงานทุกความสุขที่อาต้อยมอบให้คนรอบข้างสร้างรอยยิ้มในใจให้ได้เสมอค่ะอย่างเช่นพี่ชมพูฟุตตี้ค่ะเป็นศิลปินรุ่นน้องที่บอกเลยนะคะว่า อาต้อย เศรษฐาคือไอดอลที่ผ่านมาเนี่ยยุคนั้นอาจจะไม่มีคำว่าเงาเสียง
อืม ค่ะ
แต่พี่ชมพูบอกว่าพี่คือเงาเสียงของอาต้อย
อืม
พยายามร้องพยายามฝึกทุกอย่างเพื่อจะได้เป็นแบบอาต้อยนั่นเองค่ะพี่ชมพูบอกนะคะว่าแบบคือความประทับใจมันมีมากล้นมากจนกระทั่งตอนที่เราสัมภาษณ์ไปคุณผู้ชมมีช่วงหนึ่งพี่ชมพูแบบกลั้นน้ำตาไม่อยู่แล้วพูดไม่ออกเลยค่ะไปฟังทั้งหมดเลยค่ะ
ค่ะ
เมื่อก่อนไม่มีคำว่าเงาเสียง เราอยากจะร้องเพลงแบบพี่ต้อยไม่ใช่ร้องให้เสียงเหมือนนะแต่ร้องให้วิธีเหมือนรักกว้างไกล คือเขาร้องแล้วมันจะนัวอยู่ตรงนี้มันมีเสน่ห์มันอ่อนโยน มันอบอุ่น เราเลยอยากร้องให้ได้ความรู้สึกแบบนั้นวันนี้ก็คือมาบอกพี่แหละว่าถึงเวลาที่เราต้องจากกัน ก็อยากให้พี่
คือที่พี่ชมพูหยุดไปเนี่ยคือคือมันมันจุกในใจอ่ะ
มันพูดไม่ออก
ค่ะ
คือคือหลังจากนั้นก็ก็น้ำตาก็ไหลออกมานะคะคุณผู้ชมคือบรรยากาศเมื่อวานเนี่ยคือส่วนหนึ่งคือเศร้าใจส่วนหนึ่งก็คือแบบเราจะนึกถึงย้อนผลงานเก่าๆของอาต้อยซึ่งแบบประทับใจคนไทยทั้งประเทศจริงๆค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ทางด้านสองสมาชิกเพื่อนรักวง The Impossible ที่เหลือนะคะก็คือคุณอาวินัยแล้วก็คุณอาพิชัยท่านนี้เนี่ยแหละค่ะ
อืม
ก็เปิดใจนะคะกับบันเทิงไทยรัฐว่าได้เลือกชุดสูทสีขาวนะคะแล้วก็มีดอกกุหลาบสีแดงติดหน้าอกชุดนี้คุณผู้ชมเป็นชุดแบบชุดโปรดเลย
ค่ะ
ชุดตัวเก่งนะคะของอาต้อยแล้วก็เป็นชุดที่วง
อืม
The Impossible ขึ้นร้องเพลงด้วยกันมาตลอดค่ะแล้วก็คือคุณอาเลือกคืออยากให้หล่อจนถึงวินาทีสุดท้ายของชีวิตเลยค่ะ ส่วนคนที่แต่งหน้าให้อาต้อยเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ ก็คือพี่จิ๊กนวรัตน์นั่นเองคุณผู้ชม คือเมื่อวานนี้พี่จิ๊กให้สัมภาษณ์ก็คือตามสไตล์พี่จิ๊กนะคะมีแซวเล่น
อืม
พี่จิ๊กบอกว่านะคะคือไปแต่งหน้าให้อาต้อยตั้งแต่คืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะ
แล้วเกิดเรื่องเหลือเชื่อนะคะเมื่อแต่งหน้าให้อาต้อยเสร็จพี่จิ๊กบอกว่าเหมือนอาต้อยแกยิ้มให้
อ๋อ
เหมือนมาขอบคุณคุณผู้ชมแล้วก็ที่มือสองข้างเนี่ยแหละค่ะมันมือมือมันจีบลักษณะเหมือนแบบมอบ
ค่ะ อืม
mini heart ให้
ค่ะ
คือพี่จิ๊กบอกว่าคือแบบโอ้โหอาต้อยแกขี้เล่นจนวินาทีสุดท้ายของชีวิตจริงๆค่ะ
อืม
เหมือนกับพี่ต้อยจะพูดว่าขอบคุณทุกคนนะทำ mini heart อย่างเงี้ยที่มือสองมือด้วยนะอย่างเงี้ยแล้วเราก็ดูกันใหญ่เลย <laughs> เดี๋ยวถามลูกเขยได้เลยค่ะพี่ก็ไปดูพี่ต้อยพี่ต้อยว่าเห็นไหมจะไปแล้วยังเล่นอีกนะเนี่ยอะไรเงี้ยก็แย่กันแล้วพี่ก็แต่งหน้า
ค่ะด้วยความที่อาต้อยตอนสมัยที่มีชีวิตเป็นคนขี้เล่นเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
สำหรับกำหนดพิธีการศพนะคะก็จะมีการสวดพระอภิธรรมจนถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ค่ะหลังจากนั้นนะคะครอบครัวก็จะเก็บศพไว้จำนวนหนึ่งร้อยวันค่ะแล้วก็ได้ทำเรื่องขอพระราชทานเพลิงศพในโอกาสต่อไปนั่นเองนะคะ
อืม
ก็บันเทิงไทยรัฐขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะส่วนอีกหนึ่งท่านที่เคยร่วมงานกับอาต้อยเศรษฐานะคะก็คือพี่ตุ๊กยานีค่ะกับรายการยอดฮิตสมัยก่อนคุณพ่อคุณแม่ของพวกเราเนี่ยน่าจะทันกันนะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
สำหรับรายการมาตามนัดนั่นเองนะคะ
อืม
อืม
บอกเลยว่าวัยรุ่นยุคก่อนแล้วก็รุ่นพ่อรุ่นแม่เราเนี่ยต้องติดตามกันตลอดเป็นรายการที่ดังมากๆเลยอาต้อยและพี่ตุ๊กก็กลายเป็นพิธีกรคู่ขวัญกันเลยทีเดียวในยุคนั้นนะคะซึ่งพี่ตุ๊กยานีก็เล่าให้ฟังว่าสมัยที่เป็นพิธีกรคู่กันเนี่ยมีความประทับใจในตัวอาต้อยหลายเรื่องเลยค่ะทั้งความน่ารักแล้วก็คุณอานี่นะคะเป็นคนขี้แกล้งขี้อำด้วยค่ะ
รู้จักอืม อืม
พี่ตุ๊กบอกจำได้เลยเรื่องหนึ่งนะตัวเองเนี่ยกลัวจิ้งจกมากเลยอาต้อยรู้เข้าค่ะก็เลยเอาจิ้งจกเนี่ยมาแกล้งใส่ในสูตรของเธอ
เออ
โอ
ทั้งขำทั้งฮาน้ำตาตกกันทั้งรายการเลยนะคะและนอกจากเรื่องน่ารักน่ารักของอาต้อยแล้วพี่ตุ๊กก็ชื่นชมในความสามารถของอาต้อยด้วยค่ะบอกว่าเป็นคนที่มีวินัยในการทำงานเป็นเลิศคุณอานี้นะคะจำบทท่องบทเก่งมากๆค่ะแถมหลังไมค์ก็ยังเป็นพี่ชายผู้ให้มาตลอดหลายเรื่องเลยนะที่พี่ตุ๊กซาบซึ้งจนระหว่างที่เล่าให้ผู้สื่อข่าวเราฟังก็กลั้นน้ำตาแทบไว้ไม่อยู่เลยล่ะค่ะ
้
เออเขาเป็นพี่ที่ให้ ทำงานด้วยกันพี่ต้อยหนูชอบชุดเนี้ย
เออ
เท่าไหร่ตุ๊กเท่าไหร่เท่าไหร่ หมื่นกว่า อืม
ซื้อให้เราเลย
ไปไป ซื้อให้ เขาเป็นคนใจดี
อืม
เขาเป็นคนใจดีมากพูดแล้วจะร้องไห้เนาะ
เออได้มาเยอะไหมคุณแม่ที่แบบอาเขาซื้อให้เราแบบอยากได้อะไรให้อย่างเงี้ย
ให้ตลอดเอาลูกไปบ้านตั้งแต่เด็ก เออลูกไปเรียนเมืองนอกพี่ต้อยก็ใส่ซองให้เออแบบ เออเขาเป็นพี่ที่ให้จริงนะ
อืม
เชื่อมาครอบครัวเนี่ยพี่เปียกเข้มแข็งน้องอีฟเข้มแข็งแม้กระทั่งไอ้ตัวน้อยก็เข้มแข็ง
อืม อืม
เขามีกำลังใจมากกว่าเราอีกแต่อย่างน้อยเขาหันหลังกลับมาเขารู้ว่ามีเราอยู่ข้างหลัง
อืม อืม
เราอาจจะไม่ต้องพูดคำซาบซึ้ง อะไรแต่เขารู้ว่ามีเรา ที่รักครอบครัวเขา
ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะทุกคำพูดทุกความรู้สึกของหลายๆท่านนะคะก็เป็นเครื่องการันตีถึงความดีแล้วก็ความน่ารักของอาต้อยเศรษฐาตอนมีชีวิตอยู่เชื่อว่าหลายคนก็ยังคงติดตามผลงานเก่าๆของอาต้อยแน่นอนค่ะ
อืม ค่ะ อืม นะคะ ก็เมื่อวานไปร่วมงานศพก็อดไม่ได้จริงๆที่จะเสียน้ำตานะคะ เพราะว่าบรรยากาศแล้วก็ความคิดถึงอย่าง
อืม
อย่างที่พี่ตุ๊กยานีรู้สึกเนี่ยแหละค่ะคือ
ค่ะ
ค่ะ
คือเราไม่อยากเสียใจนะคะ แต่ว่าแบบความคิดถึงน่ะมันมีอยู่ในใจตลอดเลยนะคะอืม
อืม อืมก็มีคนรักอาต่อยอาต้อยนะคะเต็มไปหมดเลยนะคะคุณผู้ชมก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ
ค่ะอืม